ขอเสียงดังๆต้อนรับวงชวนชมจากไทยบริหารธุรกิจครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงชวนชมจากไทยบริหารค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาวโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยด้วยนะคะ เพลงแรกที่พวกเราจะเล่นกันค่ะ เป็นเพลงแต่งของพวกเราเองนะคะ เพลงนี้ก็มีข้อคิดอยู่ว่าเราอยู่ในช่วงวัยกำลังเรียนใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะตั้งใจและทุ่มเทกับการเรียนให้มาก ส่วนเรื่องความรักเนี่ยเรามีได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรนอกกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบรรยากาศเนี่ยมันพาไปเราก็ควรรู้จักป้องกันตัวเองนะคะ ด้วยการใช้ถุงยางอนามัยดูเร็กรุ่น Love นั่นเองค่ะ ค่ะ เพลงแต่งของเรานะคะ ชื่อเพลงว่าขอเวลาค่ะไหนใครรู้ตัวว่าสวยว่าหล่อเนี่ยขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันยังไม่พร้อม ที่จะเปิดใจ ให้ใครเข้ามาเดินอยู่ข้างกัน เธอก็คงรู้ที่ผ่านมาว่าฉัน นั้นเคยเจ็บเพราะรักมากเท่าไร ถ้าเธอ นั้นรักกันจริงว่า ก็ขอ ให้เธอรอไปก่อน รอฉันได้ไหม เพราะหัวใจฉันยังไม่พร้อมรักใคร ตอนนี้เข้าใจไหม เธอรอฉันสักนิดได้ไหม ให้เวลาฉันเคลียร์หัวใจให้มัน มาดี อย่างเดิม ฉันขอแค่เพียง เธอมองไม่ยิ้มและเข้าใจ ว่าฉันในใจลึกๆก็รั กเธอ This love for my heart ก็แค่เราค่อยๆก้าวไป และเติมใจ ให้กันอยู่เสมอ ต่อจากนี้ขอเวลาหน่อย เพื่อที่ฉันจะรักเธอสุดหัวใจ และพร้อมจะไปด้วยกัน รู้ว่าเธอนั้นก็ต้องเหนื่อย กับการรอคอยที่มันไม่รู้นานแค่ไหน ฉันขอแค่เพียงเธอมีใจที่มันคงให้ฉัน ก็พร้อมจะยอมเก็บใจ ไว้ให้กันถ้าเธอ นั้นรักกันจริง ก็ขอ ให้เธอรอไปก่อน รอฉันได้ไหม เพราะว่าใจฉันยังไม่พร้อมรักใคร ตอนนี้เข้าใจไหม เธอรอฉันสักนิดได้ไหม ให้เวลาฉันเคลียร์หัวใจให้มัน ไม่ดี อย่างเดิม ฉันขอแค่เพียง เธอมองไม่ยิ้มและเข้าใจ ว่าฉันในใจลึกๆก็รักเธอ This love for my heart ก็แค่เราค่อยๆก้าวไปและเติมใจ ให้กันอยู่เสมอ ต่อจากนี้ขอเวลาหน่อยเพื่อที่ฉันจะรักเธอสุดหัวใจ และพร้อมจะไปด้วยกัน ฉันขอได้ไหม ขอให้เธอโปรดรอฉัน ฉันหวังว่าเธอนั้นจะเป็นรักเดียวตลอดไป แม้หัวใจ ของฉันตอนนี้ไม่พร้อมเท่าไร แต่ให้รู้ไว้ว่าฉันจะเก็บมันไว้เพื่อเธอ
ขอเสียงตบมือให้มือกีตาร์หน่อยค่ะ
เธอรอฉันสักนิดได้ไหม ให้เวลาฉันเคลียร์หัวใจให้มัน มาดี อย่างเดิม ฉันขอแค่เพียง เธอมองแม่ยิ้มและเข้าใจ ว่าฉันในใจลึกๆก็รักเธอ This love for my heart ก็แค่เราค่อยๆก้าวไป และเติมใจ ให้กันอยู่เสมอ ต่อจากนี้ขอเวลาหน่อยเพื่อที่ฉันจะรักเธอสุดหัวใจ และพร้อมจะไปด้วยกัน เมื่อถึงเวลา
ค่ะขอบคุณค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะขอบคุณสถานที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีและโครงการ Smart Teen Love Say Play นะคะที่ทำให้พวกเราเนี่ยมาอยู่นะตรงนี้ได้นะคะขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มารู้จักกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ ลุกขึ้นมาโยกกันได้นะคะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแลกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงต้องตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณค่ะ